สวัสดีครับ พบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของ mindset นะ เพื่อเช็คตัวเองว่าคุณเหมาะที่จะทำงานขายหรือไม่นะครับ ถามตัวเองได้แล้วก็ลองประเมินจากสิ่งที่ผมจะพูดนะ มันจะเกี่ยวกับเรื่องบุคลิกภาพ อุปนิสัยต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันมีหลายๆอย่างเนี่ยตรงกับที่ผมพูดนะ คุณคือเซลล์นะครับผม อย่างแรกคือทัศนคติก่อนเลยนะครับ ทัศนคติของคนจะเป็นเซลล์เนี่ย มันจะต้องตอบตัวเองได้อย่างชัดเจนว่าอยากทำงานสุจริต ทำมากได้มาก จำไว้นะครับ ค่าตอบแทนตามฝีมือและรายได้ หมายความว่าเราต้องการความท้าทาย เราต้องการ รายได้ที่มันเพิ่มขึ้น ตามฝีมือนะครับ ยิ่งขยัน ยิ่งขายดีอย่างเงี้ย ยอดขายค่าคอมเนี่ยมันจะต้องเพิ่มขึ้นนะครับ รวมกับเงินเดือนถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย mindset สารตั้งต้นแรกคนที่จะมาเป็นเซลล์นะครับต้องอยากรวยนะ อยากรวย อยากมีรายได้เพิ่ม อยากที่จะประสบความสำเร็จนะครับ อยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อยากมีรถหรูๆนะ พวกนี้บอกเลยเป็นทัศนคติที่ดีหมด เพื่อเอาไปทุ่มเทกับงานที่มันทำมากได้มากนะครับ ดังนั้นงานขายเนี่ยเป็นงานที่ใกล้เคียงกับความเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ ถ้าท่านที่ฟังอยู่เนี่ย ท่านอยากที่จะเป็นนักธุรกิจด้วยในอนาคต โดยที่วันนี้ท่านไม่ได้มี เบื้องหลังไม่ได้มีสังคมไม่ได้มีทรัพยากรอะไรที่จะเอื้อให้ท่านเนี่ยเป็นนักธุรกิจได้นะครับ ถือว่าท่านมาถูกทางแล้ว ท่านเป็นเซลล์ก่อน เป็นงานลูกจ้างไม่กี่งานนะครับ ที่สามารถเรียนรู้ทักษะของเฒ่าแก่หรือเจ้าของบริษัทได้นะครับ เรียกได้ว่าแบบเทียบเคียงกับสิ่งที่พวกเขาทำนะ ถือว่าเป็นตำแหน่งด่านหน้านะครับ ถ้าเป็นองค์กรแบบเขาเรียก B2B ด้วยซ้ำนะ B2B ก็คือขายเข้าบริษัทกับบริษัทเนี่ย คืออย่าง B2C มันยังใช้โฆษณาใช้โปรโมชั่นใช้พวกแบบการตลาดมาช่วยยอดขายได้ไง แต่ B2B เนี่ยความสัมพันธ์ของคนเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากนะครับ แล้วก็เรื่อง connection อย่างเงี้ย เรื่องเส้นสายเรื่องของการถูกได้รับผลประโยชน์หรือเอื้อประโยชน์เนี่ยค่อนข้างซีเรียสมากนะครับกับสายงาน B2B เพราะฉะนั้นคุณฟังไม่ผิดครับ ถ้าอยากรวยอยากเป็นนักธุรกิจ อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับ คุณมาถูกทางแล้วก็คือเรื่องงานเซลล์นะครับต่อมาครับ คุณต้องเป็นคนที่เขาเรียกว่ายืดหยุ่น แล้วก็รักอิสระนะ ต้องเป็นคนที่ไม่ชอบความจำเจ คุณชอบที่จะเจอสภาพแวดล้อมใหม่ๆ ซึ่งงานขายมันตอบโจทย์ไง สภาพแวดล้อมที่ว่าก็คือการไปเจอลูกค้าที่หลากหลายนะครับ คุณรู้สึกว่าสนุกตื่นเต้นนะครับ ในการทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ ในการมี คนมีเพื่อนหรือว่ามีผู้ใหญ่นะครับ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่สำคัญ แล้วก็ด้วยนิสัยในการรักอิสระเนี่ยคุณก็จะรู้สึกยินดีมากที่ต้องเดินทางไปนู่นไปนี่ ผมเนี่ยไม่ชอบงานตอกบัตรเลยอันเนี้ยก็คือจะตอบโจทย์เลยนะครับ เพราะว่างานเซลล์เนี่ยส่วนใหญ่นะ หลายๆที่เนี่ยก็จะให้คุณไปทำงานที่ออฟฟิศลูกค้านะครับ ก็คือไปพบลูกค้า จะไม่ได้ว่าให้คุณนั่งตบยุงอยู่ที่ออฟฟิศหรือมาตอกบัตรอะไรอย่างเงี้ยเลิกงานตรงเวลาอย่างเงี้ยงานขายมันเลยเป็นงานที่ต้องยืดหยุ่นเรื่องเวลา คุณสามารถวางแผนด้วยตัวเองว่าวันเนี้ยคุณจะไปเจอลูกค้ากี่รายนะครับ คุณจะไปเจอเจ้าไหน คุณจะวางแผนการเดินทางก่อน และแน่นอนครับ ทุกครั้งที่ขับรถออกไปเนี่ยมันมีความท้าทายเสมอ ดังนั้นถ้าเกิดคุณชอบความอิสระนะครับ เห็นไหมมันก็คืออิสรภาพไอ้คำนี้อิสรภาพในเรื่องของเวลาในส่วนหนึ่งนะ แต่ผลงานขายก็ต้องดีด้วยนะครับ อิสรภาพในการวางแผนพบลูกค้านะครับ หรือว่าการวางแผนให้หัวหน้าเราเนี่ยช่วยเข้ามาด้วยนะ เพราะฉะนั้นงานขายเนี่ยก็จะตอบโจทย์มากสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบความจำเจ ความน่าเบื่อในห้องสี่เหลี่ยมออฟฟิศสีขาวๆนะครับ ที่จะต้องแบบเลิกงานก็แบบต้องตามเวลาหรือว่าหลังเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยนั่งอยู่หน้าคอมทุกวันอย่างเงี้ยนะครับ งานขายก็จะตอบโจทย์มากนะครับ อย่างที่สามครับ คุณเป็นคนที่โอเคแล้วก็ค่อนข้าง สบายใจเปิดใจกับการเจอคนใหม่ๆนั่นเองนะก็จะต่อเนื่องอย่างที่สองใช่ไหมยืดหยุ่นรักอิสระ อันที่สามเนี่ยสำคัญก็คือคุณชอบนะครับที่จะเรียนรู้รู้จักคนใหม่ๆ คุณชอบที่จะเรียนรู้ข้อดีของเขาส่วนใหญ่คนประเภทนี้จะมีเพื่อนเยอะ ถ้าพื้นฐานคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้อึดอัดแล้วกันกับการที่ไปเข้าสังคมใหม่ๆนะหรือว่าแบบ ให้ลองถามตัวเองเช่นแบบเรานั่งรถทัวร์หรือนั่งเครื่องบินไปคนเดียวเนี่ยไปนานๆนะไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย นั่งรถตู้อย่างเงี้ย คุณเคยไหมที่จะแบบคุยกับคนแปลกหน้านะครับหรือแม้กระทั่งทักษะพวกนี้มันฝึกได้เช่นแบบเรานั่งแท็กซี่เนี่ยชวนแท็กซี่คุยคุยสัพเพเหระคุยเรื่องการเดินทางคุยเรื่องของการบ้านการเมืองก็ได้นะครับมันก็เป็นทักษะหนึ่งนะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าหาหรือว่าพูดคุยกับคนใหม่ๆแล้วก็แบบสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่สามเนี่ยคุณจะจำเป็นนะที่ต้องเป็นคนชอบหรือว่าเป็นคนที่สบายใจนะไม่ได้ว่าอึดอัดแล้วกันในการเจอคนใหม่ๆเสมอนะครับโดยเฉพาะมันน่าสนุกตรงลูกค้าเนี่ยแหละเพราะลูกค้าเนี่ยเป็นคนใหม่แล้วมีตังมาให้เราเห็นไหมงานขายมันก็เลยแบบค่อนข้างสนุกและท้าทายนะบางทีเราได้เจอกับ ซี อี โอ ชื่อดังก็มีนะครับบางทีเราไปขายงานองค์กรใหญ่แล้วดังมาก เป็นเซเลบริตี้เป็นแบบระดับคน chairman ประธานบริษัท president แบบเนี้ยมันก็จะเป็นเกียรติอันสูงสุดอย่างหนึ่งเลยนะของคนที่ชอบเจอคนใหม่ๆทั้งที่เราเนี่ยถ้าไม่ได้ทำงานขายเนี่ยบอกเลยว่ายากครับร้อยวันพันปีจะได้เจอคนระดับนี้ถูกไหมดังนั้นเนี่ยงานขายก็เลยตอบโจทย์นะเพราะฉะนั้นผมก็เชียร์มากในการให้เราเนี่ยคือเจอคนใหม่ๆแล้วก็รู้สึกสบายใจนะครับแล้วก็ไม่อึดอัดนะต่อมาอย่างที่สี่เนี่ยก็คือว่าคุณต้องใจจริงๆตั้งใจที่จะเป็นระดับ คนที่เติบโตไวในบริษัทนะคุณรักที่จะ มีเรื่องของการถูกซื้อตัวแบบเนี้ยถ้าเป็นทีมบอลก็คือคุณเป็นกองหน้าถูกไหมคุณเป็นระดับดารากองหน้าเนี่ยเวลาคุณจะย้ายไปแต่ละที่เนี่ยคุณจะมีเรื่องของ connection นะอันนี้คือเซลล์เนี่ยนักบอลซูเปอร์สตาร์นะคุณย้ายไปอีกที่หนึ่งโดยเฉพาะคู่แข่งโดยตรงเนี่ยคุณก็มีโอกาสนะครับที่จะ สามารถเรียกค่าตัวเนี่ยจะใช้คำนี้นะเหมือนแบบเราย้ายไปอยู่ทีมดังเราก็เรียกค่าตัวแพงได้แล้วคือเซลล์เนี่ยมันเป็นงานที่ ถ้าค่าตัวเราแพงเนี่ยเราก็ต้องรับยอดเพิ่มนะครับตามฝีมือตามรายได้ ดังนั้นมันก็เลยความท้าทายแล้วความก้าวหน้ามันก็เลยเร็วนะครับผมผมคิดว่างานเซลล์เนี่ยเป็นไม่กี่งานนะที่จะ ขึ้นเป็นใหญ่เป็นโตได้เร็วอ่ะก็จะเหมาะกับไอ้เรื่องที่สี่เนี่ยคือถ้าคุณเป็นคนทะเยอทะยานนั่นเองครับทะเยอทะยานในการที่จะก้าวหน้าไวๆแบบเขาเรียกว่าแซงคนรุ่นก่อนได้อะ แซงคนมาก่อนจำไว้นะคือคิดดูดิมันมีกี่งานไหมอะที่แบบ คุณเป็น junior เป็นเด็กอะแล้วคุณจะแซงไอ้ top sales ที่มันเป็นรุ่นใหญ่ งานเซลล์มันทำได้ไงถูกไหม งานเซลล์อะจะฟลุกไม่ฟลุกไม่รู้อะฝีมือด้วยนะครับแต่มันแซงคนที่มาก่อนได้ ดังนั้นแล้วเนี่ย ถ้าคุณชอบการแข่งขันแล้วคุณแบบมั่นใจนะอ่ะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยอย่างผมเคยเป็น Gen Y ตอนเป็นเด็กรุ่นใหม่นะผมก็จะสงสัยว่า ทำยังไงเราถึงจะเจ๋งกว่ารุ่นพี่นะครับถ้าเป็นงานอื่นมันต้องประสบการณ์ล้วนๆเลยหรือว่าเป็นงานฝีมือที่แบบ specialist เช่นเขียนโปรแกรมแบบเทพมากอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าไม่เก่งไง แต่ไองานขายอะเออมันเป็นงานหนึ่งที่แบบ ใช้ยอดขายเนี่ยแซงคนที่อยู่มาก่อนได้นะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าตาแล้วก็มีโอกาสได้ถูกโปรโมทง่ายขึ้นไปเป็นระดับผู้จัดการบ้างนะครับหรือผู้บริหารอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ถ้าสายขายเนี่ยแล้วก็ อายุไม่มากนะครับแต่ว่ายอดขายเนี่ยถล่มทลายมาก่อนเนี่ยก็จะขึ้นไวนะอันนี้ก็คือเรื่องของความก้าวหน้าไม่ได้ไม่ต้องไปดูไหนไกลก็ดูผมก็ได้นะครับผมก็ถือว่าผมขึ้นไวมากนะในการเป็น เอ็ม ดี ตอนอายุสักสามสิบได้นะครับ Vice President อะไรพวกนี้ Sales Director ผมได้เป็นตอนอายุไม่เยอะนะครับก็เพราะว่าผลงานการขายแล้วก็ เดินเส้นทางที่ถูกต้องนะอย่างการเรียน เอ็ม บี เอ อะไรเงี้ยมันก็ทำให้คุณได้เปรียบนะครับเป็นแต้มต่อนะครับ อย่างที่ห้าครับคุณ อยากจะมีธุรกิจเสริม นะครับโดยที่คุณไม่ต้องแบบลงทุนกับการผลิตสินค้าเนี่ยคุณไม่ชอบแล้วกันนะคุณไม่ชอบเรื่องการสร้างผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆคุณก็ต้องไปเป็นนักขายหรือไอ้ที่เรียกว่าแบบคลาสสิกครับเป็นร้อยๆปีก็คือนายหน้าครับงานขายเนี่ยสามารถทำงานเขาเรียก sideline นะครับ sideline คืองานเสริมเนี่ยได้หลากหลายมาก คุณสามารถเป็นตัวแทนขายรถขายบ้านก็ได้นะเนี่ยโดยที่คุณก็เป็นเซลล์บริษัทไปด้วยหรือคุณจะขายประกันขายตรงนะครับขายแอมเวย์ขายกิฟฟารีนขายอะไรเงี้ยคือมันทำได้หมดอะแล้วมันก็เป็นทักษะการขาย นะครับทำในอาชีพเสริมได้นะครับแล้วก็ไม่ได้แบบ ไปเบียดบทบทเบียดเบียนเวลาทำงานปกตินะครับมันเป็นงานที่แบบใช้ทักษะการขายแล้วก็ไปเรียนรู้ทักษะการขายของสินค้าอื่นเพิ่มขึ้นคุณก็ยิ่งเก่งนะครับคุณก็เลยเป็นเจ้าของธุรกิจได้นะครับตั้งแต่อายุยังไม่มากเลยละเนี่ยคือเส้นทางที่เลือกได้นะครับถ้าอยากจะรวยอยากประสบความสำเร็จไวนะ ชอบความยืดหยุ่นนะครับ ไม่ได้ชอบอยู่ในกฎระเบียบอะไรที่แบบค่อนข้างเคร่งครัดอย่างเงี้ย งานขายเนี่ยแหละตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณรู้ตัวว่าเอ้ยเรามีคุณสมบัติพวกนี้แหละ สี่ห้า อย่างที่ผมพูดไปเนี่ย คุณขายได้แน่นอนนะครับ คุณสนุกกับงานขายแล้วคุณก็รู้สึกว่ามันเข้าไลฟ์สไตล์นะครับ อย่างที่บอกคือสินค้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้นะ สินค้ามันเรียนรู้ได้นะ ข่าวดีก็คือว่าจะเป็นสินค้าไฮเทค จะเป็นสินค้าแบบง่ายๆ จะเป็นสินค้าของกินของใช้ทุกอย่างเรียนรู้ได้นะ ใช้เวลาไม่นานเดี๋ยวนี้แบบสื่อ Google อะไรก็มีหมดนะครับ วิธีการสอนการอะไรก็มีเยอะมากนะครับ อย่างคอนเทนต์ที่ผมให้เนี่ยก็คือเทคนิคการขายสอนการขายทุกอย่างเนี่ย อ่ะ สุดท้ายขมวดนะ ต้องเป็นคนที่มีคุณสมบัติที่น่าเชื่อถือ อ่ะ สุดท้ายแล้วนะครับ น่าเชื่อถือคืออะไร ก็แน่นอนครับ คือคำที่จะตอบได้ทุกอย่างเลย เช่นความเชี่ยวชาญเรื่องสินค้าเนี่ยทำให้เราน่าเชื่อถือ คนซื่อสัตย์เนี่ยน่าเชื่อถือ คนพูดความจริง คนพูดรับปากก็ทำได้อย่างเงี้ยน่าเชื่อถือนะครับ แต่งตัวดีน่าเชื่อถือ พูดจาดีน่าเชื่อถือ เพราะฉะนั้นอะไรทุกอย่างเนี่ยตั้งอยู่บนความน่าเชื่อถือ จริงๆก็ใช้กับทุกอาชีพได้ แต่อาชีพเซลล์คือเราทำธุรกิจไง ความน่าเชื่อถือก็เลยสำคัญที่สุดนะครับ ตรงนี้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าท่านที่ฟังอยู่เนี่ยมีคุณสมบัติทุกข้อแน่นอนนะครับ ถึงได้มาฟังเพจผมนะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับแนวคิดเรื่องอะไรเนี่ยที่จะทำให้คุณเป็นเหมาะกับงานขายหรือว่าจนกระทั่งไปเป็นเซลล์ที่ยอดเยี่ยมได้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามครับ แล้วก็มาดูคอนเทนต์ใหม่นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ วันนี้สวัสดีครับ